แต่เขาจะสอบหมอฟันก่อนเขาจะสอบหมอฟันว่าทำไมเลื่อน
ทำไมหมอเลื่อน
เออเลื่อนพบนายคนนี้จนนายคนนี้เนี่ยต้องมาใช้ทริควางแผนเป็นลมเองเออนี่ท่านผู้ชมฮะดูไม่ยากนะแต่ชัดเจนว่างานเนี่ยมันต้องมีเจ้าหน้าที่ของรัฐรู้เห็นเป็นใจอย่างแน่นวน
อย่างแน่นอน
อย่างแน่นวน อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของนายแป้ง นะฮะ ที่แหกคุกหนีไปนะแป้งตาโหนด วันนี้ท่านผู้ชมฮะ ทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ใน วงการคุก ก็ต่างออกมาอธิบายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันมันมีหลายข้อที่อยากจะฟังนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนโซ่ตรวนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อนายคนนี้ มีกุญแจผีได้ยังไงนะฮะ ปรากฏว่าวันนี้ทางด้านของ คุณสหการเพชรนรินทร์รองปลัดกระทรวงยุติธรรม รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ได้พูดถึงนะ นายแป้ง การควบคุมนายแป้งออกจากเรือนจำและการใส่เครื่องพันธนาการนั้นมีการใส่เครื่องพันธนาการทั้งข้อมือข้อเท้าท่านผู้ชมฟังนะฮะทั้งข้อมือข้อเท้าเมื่อถึงโรงพยาบาลก็จะมีการใช้โซ่คล้องกับเตียงผู้ป่วยพร้อมสายอยู่คล้องไว้อีกอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้ตัวของแป้งมีเครื่องพันธนาการสามชิ้น นะตั้งแต่ข้อมือข้อเท้าและข้อเท้ากับราวเตียงผู้ป่วยแต่การสะเดาะเคราะห์ โทษนะสะเดาะเครื่องพันธนาการของนายแป้งนั้นจากการตรวจสอบพบว่าเป็นการใช้กุญแจผีทั้งหมด ในการสะเดาะเครื่องพันธนาการออกมาส่วนโซ่และสายยูเอาไว้ล็อกกับราวเตียงผู้ป่วยนั้น ทางรองปลัดเขาใช้คำว่าเป็นการลูดออกมา ลูดออกมาเชื่อว่าจะเป็นการคงจะมาจากล็อกไม่แน่นหนา เป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่
อืมอืม
เพราะกุญแจที่ใส่ นะออกไปนั้นเป็นลักษณะคล้ายกุญแจข้อมือปกติ นะล็อกตรงข้อมือมันเป็นกุญแจเหมือนกับกุญแจตำรวจนะฮะ สามารถใช้กุญแจผีไขออกมาได้ยอมรับว่าเป็นปัญหาและจุดอ่อนอยู่ นี่ฮะตอนแรกก็คุยเลยนะ รองปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่าโอ้โหนายคนนี้เข้าไปเนี่ยล็อกสามชั้นเลยสามชิ้นมีข้อมือข้อเท้าและข้อเท้ากับราวเตียงตรงนี้เป็นสายอยู่ล็อกไว้กับราวเตียงปรากฏว่าใช้กุญแจผีตัวเดียวนะครับไขตรงข้อมือออกส่วนอะไรที่ล็อกกับสายอยู่ตรงราวเตียงเนี่ยมันเหมือนกับ ใส่เข้าไป ไม่คลิกอะ
อืมอืม
เนื้อไหม
อืม
ไม่คลิก ฉะนั้นเนี่ยทางด้านของ รองปลัดก็ใช้คำว่า เออนักโทษเนี่ยสามารถรูดออกมาได้เอง
อ่า
รูดออกมาได้เองไม่ได้รูดออกมาจากราวเตียงนะ คือไปคล้องกับราวเตียงแต่มันไม่ล็อกเอาไว้
อ่า
ก็ดึงออกมาแค่นั้นเอง
อ่า
แล้วก็ไปเลย แล้วก็รองปลัดยังใช้คำว่าตรงนี้เป็นปัญหาและเป็นจุดอ่อน <laughs> มึงจะล็อกนักโทษเนี่ยมึงยังล็อกไม่คลิกอ่ะ ดูสิฮะ นักโทษสามารถที่จะเอาออกมาได้เฉยๆเลยจากราวเตียงอ่ะ โอ้โห ดูสิ
นี่นะนี่นี่คือวิธีการที่นายคนนี้หนีออกมานะครับแล้วก็ เอ่อวันนี้มีข้อมูลจาก ชุดสืบสวนที่ทำคดีนี้นะครับ
ครับ
บอกว่าช่วงที่แป้งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็มักจะมีเพื่อนฝูงทีมงานแวะเวียนไปอยู่เสมอจนกระทั่งตัดสินใจจะหนีออกมาจากโรงพยาบาลวันที่สิบเก้าตุลาคม ก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ได้มานะครับว่า เอ่อตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวว่ามีอดีตนักการเมืองของพัทลุงคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีตำรวจสังกัดสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีและเพื่อน ได้ไปเปิดโรงแรมในตัวเมืองนครศรีธรรมราชเอาไว้
อ่า
นี่นะฮะ แล้วก็ยังมีข้อมูลเข้าไปอีกนะท่านผู้ชมลองฟังดูนะ ก่อนที่ลูกน้องคนสนิทของแป้งจะขับรถกระบะไปรับแป้งที่โรงพยาบาลมหาราช ปรากฏว่า ก่อนที่จะ นำตัวมา ได้มีการนัดคุยประชุมวางแผนกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง รีสอร์ทแห่งนี้อยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณสามกิโล สองกลุ่มที่ร่วมประชุมเตรียมการพาแป้งหลบหนีก็คือจักรีกับจิรวุฒิ
อืม
สองคนนี้
อืม
อยู่ร่วมขบวนการแล้วก็ขับรถพาหนีนะหลังประชุมวางแผนเสร็จก็แบ่งหน้าที่กันไปรับแป้ง ก่อนพาหลบหนีออกจากโรงพยาบาลส่วนคนอื่นที่ร่วมวางแผนที่รีสอร์ทแห่งนี้ มีใครอยู่บ้างตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ถ้าพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแน่ๆ
อ่า
นี่นะฮะ
อ่า
ทีมข่าวไปตรวจสอบที่รีสอร์ทแห่งนี้ ก็เพื่อสอบถามข้อมูลจากพนักงานของโรงแรมนะฮะ ก็ปรากฏว่า เอ่อทั้งผู้จัดการทั้งพนักงานเนี่ย ไม่มีใครจะให้ข้อมูลกับทางสื่อเลยนะฮะ
อืมอืม
กับทางนักข่าวเนี่ยไม่มีเลย
อืม
เขาบอกว่าเป็น มันเป็นคดีใหญ่ มันเป็นคดีใหญ่ที่ผู้ต้องหาเนี่ยมันมันมีคดีฆ่าคนตายอะไรมาแล้วมีลูกน้องลูกน้องมีอาวุธปืนเนี่ย
อืม ใช่ อ่า
เขาก็เลยไม่กล้า
อืม
ไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลกับทางนักข่าวนะครับเพราะว่ากลัวเองกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้รับความปลอดภัย มีการวางแผนกันที่รีสอร์ทและรีสอร์ทนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลนะครับก็ประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลได้ แล้วก็วันนี้มีคำสั่งจากผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะฮะ มีคำสั่งจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ กรณีของนักโทษชวลิตทองด้วงที่หนีออกไปได้เบื้องต้นได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ว่าเหตุหลบหนีนี้มีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์มีส่วนรู้เห็นหรือไม่หรือเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ก็ให้เวลาทำงานกับคณะกรรมการชุดนี้สอบสวนให้เสร็จภายในห้าวัน แล้วก็มีคำสั่งให้นายณรงค์หนูคงผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชและผู้คุมที่เกี่ยวข้องเข้ามาสำรองราชการที่ส่วนกลาง ในระหว่างที่ดำเนินการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น และถือว่าการทำหน้าที่ในส่วนนั้นไม่สามารถทำหน้าที่ได้ก็ต้องให้ผู้อื่นที่มีความเข้มแข็งสามารถทำหน้าที่ได้ดีกว่าก็ไปทำหน้าที่แทนนี่นะฮะย้ายผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชและผู้คุมที่เกี่ยวข้อง
อืม
ให้มาสำรองราชการที่ส่วนกลางนะครับ
ผู้คุมที่เกี่ยวข้องกับกรณีของนายแป้งนาโนดที่ไปอยู่โรงพยาบาลมหาราชเนี่ยมีสี่คนนะท่านผู้ชมฮะมีผลัดละสองคนนะครับวันนี้คุณณรงค์จุ้ยเสยนะฮะอันนี้ชื่อนรงค์เหมือนกันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าผู้บัญชาการเรือนจำที่ถูกเด้งเนี่ยชื่อนรงค์หนูคงรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ชื่อนรงค์จุ้ยเสยนะครับได้ให้ความเห็นกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าตอนนี้ประเด็นต่างๆยังไม่สามารถเปิดเผยได้โดยละเอียดโดยประเด็นการนัดหมายของแพทย์การเลื่อนนัดหมายการเปลี่ยนโซ่ตรวนนะครับกระแสข่าวที่บอกว่ามีหนึ่งในผู้คุมแจ้งให้ผู้คุมราชทัณฑ์ที่อยู่ผลัดกลางวันไม่ต้องเข้ามาในช่วงกลางวันแต่ให้เข้าไปรับหน้าที่ในช่วงกลางคืนแทนนั้นเรื่องนี้ตัวท่านรองอธิบดียังไม่ทราบรายละเอียดแต่การเปลี่ยนผลัดกลางคืนช่วงเกิดเหตุมีสองผู้คุมราชทัณฑ์ยืนยันว่า ทุกประเด็นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั้งสี่รายมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องไหนหรือมีการเอื้อประโยชน์ต่อการหลบหนีครั้งนี้หรือไม่และมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ต้องหาอย่างไรขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ทั้งสี่พักราชการไว้ก่อนแต่อย่างใดแต่ก็ถูกเด้งไปด้วยนะฮะถูกเด้งไปพร้อมกับผบ.เรือนจำนะครับ
อืม
แต่ดูตามรูปการแล้วเนี่ย ง่ายๆท่านผู้ชมฮะ สี่คนนี้เนี่ย เอ่อต้อง มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแน่นอน
อืม
จะเกี่ยวข้องทั้งสี่คนเลยหรือว่าจะกี่คนไม่ทราบแต่มันเกี่ยวข้องแน่นอนแหละฮะ
ใช่
มันเกี่ยวข้องแน่นอนขนาดสื่อยังรู้เลยว่ามีการแจ้งให้ผู้คุมที่อยู่ผลัดกลางวันไม่ต้องมาอยู่กลางวันเดี๋ยวไปอยู่กลางคืน ทำไมอ่ะ
อืมกลางวันจะทำอะไรกัน
ใช่ไหม เออแล้วไปอยู่กลางคืนเนี่ยเริ่มไปตอนกี่โมง
เออ อ่า
ใช่ไหมฮะเริ่มไปตอนกี่โมงและยังมีข่าวนะว่าข้อมูลจากผู้คุมเนี่ยที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยให้ข้อมูลไม่ตรงกับข้อเท็จจริง บอกว่าแป้งเนี่ยหนีไปตอนตีหนึ่งความจริงเนี่ยสี่ห้าทุ่มก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
สี่ห้าทุ่มก็ไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราฟังตามรูปการแบบนี้มันก็แน่นอนแหละฮะแต่อย่างว่าเข้าใจท่านรองอธิบดีก็ต้องพูดตามหลักการ
อืม
ตามพยานหลักฐานจะพูดจากความรู้สึกไม่ได้ อีกจุดหนึ่งครับคณะกรรมการยังมีการสอบถามเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทุกคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจในการสั่งการอนุญาตให้ออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้ก็คือผบ.เรือนจำที่ถูกเด้ง คนนี้แหละคนนี้มีสิทธิ์ที่จะส่งนะแป้งออกไปจากคุกไปรักษาตัว ในการนัดหมายของแพทย์นั้นแพทย์ต้องมีใบความเห็นเสนอมายังผบ.เรือนจำก่อนเพื่อที่ให้ผบ.เรือนจำอนุญาตนำตัวผู้ต้องขังออกไปรักษาตามความเห็นของแพทย์แต่ในกรณีที่ผู้ต้องขังอาจมีการวางแผนวูบหมดสตินั้นตรงนี้เนี่ยต้องตรวจสอบให้ชัดเจนและคณะกรรมการจะต้องไปสอบถามกับแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้อีกว่าผู้ต้องขังมีประวัติการรักษาอย่างไรแล้วทำไมทำไมวันนั้นหมอจึงเลื่อนนัด
อืม
ย้อนกลับมาท่านผู้ชมฮะอย่างนี้ฮะ คือในแป้งเนี่ย มีนัดกับหมอทันตแพทย์
อืม
นะฮะมีนัดกับหมอทันตแพทย์จะออกไปจากคุก ไปไปพบกับหมอฟันแต่หมอฟันน่ะเลื่อน
อืม
หมอฟันเลื่อน เพราะถ้าเกิดหมอฟันไม่เลื่อนนะนายคนนี้ออกไปพบหมอฟันนะ อาจจะหนีตอนนั้นก็ได้
อืม
ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นก็เลย ก็ไม่ทราบว่าทำไมหมอฟันเลื่อนอันนี้เขาจะไปสอบ แต่เมื่อหมอฟันเลื่อนปุ๊บเหมือนกับทางนี้เขาวางแผนไปแล้วอะ
อืม
ทำยังไงวะ ยังไงก็ตามแต่ต้องหนีจาก จากสถานที่ที่อยู่นอกเรือนจำจะหนีจากในเรือนจำไม่ได้
อืม
ก่อนอื่นแผนขั้นที่หนึ่งต้องออกไปจากเรือนจำให้ได้ก่อน
อ่าก็ไปหาหมอ
เออทีนี้หมอมันดันแบบเลื่อนเลื่อนนัดกูนะฮะ มีอยู่วิธีเดียวก็คือกูต้องออกไปจากเรือนจำกูก็ต้องไปพบหมอกูก็เป็นลมแกล้งวูบเลย
อืมอืม
ฉะนั้นเป็นลมแกล้งวูบปุ๊บเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะไม่เกี่ยวกับหมอคนไหนละ ถูกไหมฮะ
อ่า
ก็เขาเป็นลมอะวูบ แต่ทีนี้เนี่ย พอวูบหมดสติขาอ่อนแรง ทำไมต้องส่งมาที่โรงพยาบาลมหาราช ทำไมไม่ไปส่งที่หน่วยพยาบาลของทางคุก
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
หรือว่าทางเรือนจำนครศรีธรรมราช ไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีส่วนที่ พยาบาลนักโทษถ้าเกิดนักโทษเป็นอะไรปุ๊บต้องส่งตูมานี่เลย โรงพยาบาลมหาราชเลยอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ เพราะอย่างนั้นเนี่ย ถ้าคนเขาจะแหกคุกเขาก็ต้องทำวางแผนออกจากคุกวางแผนออกจากคุกมีวิธีเดียว ต้องไม่สบาย
อืม
เพราะรู้อยู่แล้วว่าเรือนจำนี้ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีสถานพยาบาล ถ้าเกิดเป็นอะไรไปปุ๊บก็ต้องส่งออกไปโรงพยาบาลมหาราชหรือว่าโรงพยาบาลอื่นเลย มันก็เลยวางแผน แต่ตรงเนี้ยจะตัดประเด็นหมอไปเลยนะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ตัดประเด็นหมอไปเลยแต่เขาจะสอบหมอฟันก่อน เขาจะสอบหมอฟันว่าทำไมเลื่อน
ทำไมหมอเลื่อน
เออ
มันช่างประจวบเหมาะ
ทำไมหมอเลื่อนเลื่อนพบนายคนนี้ จนนายคนนี้เนี่ยต้องมาใช้ทริควางแผนเป็นลมเอง
อืม
เออนี่ท่านผู้ชมฮะ ดูไม่ยากนะฮะ ดูไม่ยากนะฮะแต่ชัดเจนว่างานเนี้ยมันต้องมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ รู้เห็นเป็นใจอย่างแน่อย่างแน่นวน
อย่างแน่นวน
อย่างแน่นวนนะ
นี่ นี่นะฮะ